สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่น่าสนใจมากๆครับ คือคำสั่งย้ายพนักงานข้ามจังหวัดเนี่ยหลังปิดสาขาไปแล้วมันจะกลายเป็นเอ่อเรียกว่าเลิกจ้างแฝง เพื่อเลี่ยงจ่ายค่าชดเชยได้ไหม เรื่องนี้เราจะขุดข้อมูลกันจากคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเลยนะครับ จะได้เข้าใจเหตุผลจริง ๆ ของศาลแล้วก็ดูว่า เอ๊ะ ผลกระทบมันเป็นยังไงกับทั้งนายจ้างลูกจ้าง เริ่มจากข้อเท็จจริงก่อนนะครับ เคสนี้เป็นของบริษัทอาหารสุทธาพารีสพรีเมียม คือเขาปิดสาขาที่บุรีรัมย์ไป
อืม ค่ะ
แล้วพนักงาน เก้าสิบห้า คนโดนสั่งย้ายหมดเลย ให้ไปทำงานที่กรุงเทพแถวพระรามเก้า เริ่ม หนึ่ง ตุลาปี ห้าเก้า
โอ้โห เก้าสิบห้า คนย้ายไปกรุงเทพหมดเลย
ใช่ครับ ทีนี้ประเด็นขัดแย้งมันก็เกิดตรงนี้แหละครับ คือพนักงานเขาก็มองว่าแบบนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างที่ไม่เป็นคุณกับเขาเลย
ค่ะ ก็คงลำบากนะคะ ย้ายจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพทันที
ครับ แล้วเขาก็อ้างว่าการย้ายไปกรุงเทพเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้จริง ๆสำหรับหลายคน ก็เลยสงสัยว่าเอ่อบริษัทรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าพนักงานส่วนใหญ่ย้ายไม่ได้จริง
อืม
แล้วก็แค่ออกคำสั่งไปอย่างนั้นเพื่อให้พนักงานเนี่ยเอ่อทนไม่ไหว แล้วก็ลาออกไปเอง จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
อ๋อค่ะ ประเด็นกฎหมายมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือศาลต้องดูว่าคำสั่งย้ายเนี่ยมันมาจากความจำเป็นทางธุรกิจจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่กลยุทธ์ หรือที่เรียกว่าการเลิกจ้างแฝง
เลิกจ้างแฝง
ใช่ค่ะ คือนายจ้างไม่ได้บอกเลิกจ้างตรงๆ แต่ไปสร้างเงื่อนไขหรือสถานการณ์ที่มันแบบว่าบีบให้ลูกจ้างอยู่ต่อไม่ได้ จนต้องตัดสินใจลาออกไปเอง
อืม ครับ
ในเคสนี้ศาลก็จะดูที่เจตนาโดยสุจริตของนายจ้างเป็นหลักเลยค่ะ พูดง่ายๆก็คือ มีความตั้งใจจริง มีความปรารถนาดีจริง ๆ หรือเปล่าในการออกคำสั่งย้ายครั้งนี้
และผลการพิจารณาเป็นยังไงบ้างครับ ทั้งศาลแรงงานภาค สี่ แล้วก็ศาลอุทธรณ์
ค่ะ ที่น่าสนใจคือทั้งสองศาลเนี่ยมองตรงกันเลยนะคะศาลวินิจฉัยว่าจำเลยหรือว่านายจ้างในคดีนี้เนี่ยขาดเจตนาโดยสุจริตที่จะให้พนักงานย้ายไปทำงานจริง
อ่าขาดเจตนาสุจริต
ๆ ใช่ค่ะ คือดูเหมือนไม่ได้เตรียมการเรื่องสวัสดิการหรือช่วยเหลือการย้ายอย่างจริงจังเพียงพอ แต่กลับใช้คำสั่งย้ายเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือเพื่อรอให้พนักงานที่ไม่สะดวกย้ายลาออกไปเอง
อืม ก็คือเพื่อเลี่ยงค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานมาตรา หนึ่งหนึ่งแปดสี่ ว่างั้นเถอะครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมาตรานี้เนี่ยว่าด้วยเรื่องค่าชดเชยกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการไปที่อื่น แล้วมันกระทบต่อการใช้ชีวิตปกติของลูกจ้างหรือครอบครัวเขาอย่างมีนัยสำคัญ
คาด
ศาลก็เลยมองว่าการกระทำแบบนี้ของนายจ้างเนี่ย มันทำให้นายจ้างได้เปรียบลูกจ้างทั้ง เก้าสิบห้า คนแบบว่าเกินสมควร
เกินสมควรเลย
ค่ะ แล้วศาลก็ระบุชัดเลยนะคะว่าคำสั่งย้ายนี้เป็นเหมือนอุบาย หรือเป็นคำสั่งที่มันแฝงเจตนาให้ลาออกเอาไว้ เท่ากับว่ามันเป็นการยกเลิกสัญญาจ้างเดิมไปโดยปริยาย
ชัดเจนมากครับ และทีนี้ศาลใช้เกณฑ์อะไรอื่น ๆ อีกไหมครับ ในการมองว่านายจ้างขาดเจตนาโดยสุจริต นอกจากเรื่องความไม่สมเหตุสมผลของการย้ายคนเยอะขนาดนั้นไปกรุงเทพ
อ๋อ ศาลก็จะพิจารณาจากพฤติการแวดล้อมหลาย ๆ อย่างประกอบกันค่ะ อย่างเช่น บริษัทได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามจริง ๆ ไหม ในการช่วยเหลือพนักงานเรื่องการย้ายถิ่นฐาน
อืม
หรือว่าได้มีการจัดหาตำแหน่งงานที่เหมาะสมในกรุงเทพให้เพียงพอหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งลักษณะการสื่อสารค่ะ ถ้ามันดูเป็นการแจ้งคำสั่งฝ่ายเดียว ไม่ค่อยรับฟังปัญหา หรือไม่มีแผนรองรับที่มันชัดเจนเป็นรูปธรรม
ครับ
มันก็ยิ่งเสริมข้อสงสัยว่า เอ๊ะ นี่ไม่ใช่การย้ายโดยสุจริตนะ แต่มันเป็นแผนกดดันให้ออกมากกว่า
โอเค เข้าใจแล้วครับ งั้นบทสรุปสุดท้ายจากศาลอุทธรณ์ในคำพิพากษาที่ หนึ่งห้าสี่แปด หนึ่งสองแปดสี่ สองห้าหกศูนย์ ก็คือ พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น สรุปได้ว่า หนึ่ง คำสั่งย้ายนี้ไม่ใช่คำสั่งย้ายปกติ แต่เป็นการเลิกจ้างแฝง ซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่เป็นธรรม
ค่ะ
สอง เมื่อมันเป็นการเลิกจ้าง ลูกจ้างก็เลยต้องไม่ติดต้องปฏิบัติตามคำสั่งนั้น
ใช่ค่ะ
และ สาม อันนี้สำคัญเลย นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายมาตรา หนึ่งแปดสี่ เหมือนกับกรณีเลิกจ้างทั่วไปเลย
ถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ และนี่คือบทเรียนสำคัญมาก ๆสำหรับนายจ้างเลยนะคะ คือข้อควรระวังหลักๆ จากเคสนี้เนี่ยหนึ่งเลยศาลจะมองลึกไปถึงเจตนาที่แท้จริงเบื้องหลังคำสั่ง ไม่ใช่แค่ดูตัวหนังสือ ถ้าการย้ายมันดูเป็นกลยุทธ์เพื่อบีบให้ออก มันก็จะถูกตีความว่าเป็นการเลิกจ้างค่ะสองคือหากการย้ายมันมีผลกระทบหนักหนาจริง ๆ จนลูกจ้างไปทำงานไม่ได้ แม้จะอ้างความจำเป็นทางธุรกิจนายจ้างก็ยังคงต้องรับผิดชอบเรื่องค่าชดเชยตามกฎหมายอยู่ดี
ครับผม
และ สาม ค่ะ การกระทำอะไรก็ตามที่ทำให้ลูกจ้างตกอยู่ในสถานะที่เรียกว่าเสียเปรียบเกินสมควรเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง แล้วก็สุ่มเสี่ยงทางกฎหมายมาก ๆ ค่ะ สรุปง่าย ๆ เลยนะคะ ก็คือคำสั่งย้ายที่มันขาดความตั้งใจจริง หรือขาดเจตนาโดยสุจริตที่จะให้พนักงานไปทำงานต่อได้จริง ๆ เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกศาลมองว่าเป็นการเลิกจ้าง
ครับ
ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ หน้าที่ในการจ่ายค่าชดเชยเต็มตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ขอบคุณมากครับ นอกจากแง่มุมกฎหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ย เรื่องนี้ก็ทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อได้น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าเอ่อคดีลักษณะนี้มันสะท้อนภาพความสัมพันธ์เชิงอำนาจระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างยังไงบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
และมันก็ตอกย้ำความสำคัญของการสื่อสารที่เอ่อเปิดอกจริงใจกันมากแค่ไหน โดยเฉพาะเวลาที่ธุรกิจต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้าง หรือว่าปิดกิจการบางส่วน
ใช่เลยค่ะ การสื่อสารสำคัญมาก
ดูเหมือนว่าความไว้วางใจแล้วก็เจตนาสุจริตที่มันจับต้องได้จริง ๆ เนี่ย น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะนำพาให้ทุกฝ่ายก้าวผ่านความเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยดี